สวัสดี FC สายบุญครับช่วงวันที่15นะครับหลังจากทั้ง ช่องครับไปทำบุญครับเฮ็ดต้นผ้าป่าไปวัดปูเททองครับมานะครับเนาะกับ ช่วงสวยๆจักหน่อยครับ5 โมงกว่าๆครับก็จะมาฟัง คำเบาคำจาของปู่ว่าหลังจากแห่ต้นผ้าป่ามาแล้วถวายต้นผ้าป่ามาแล้วครับปู่จะให้แนวทางตัวใดครับส่วนปัจจัยของพ่อแม่พี่น้องครับฝากผ่านมาทางช่องเนาะครับได้ยินจะนำขึ้นถวายให้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ทางช่องคนละไลค์คนละแชร์นะครับเด้อครับFC ฝากปัจจัยมากครับก็ตั้งจิตอธิษฐานเอาเด้อครับเด้อครับขอโชคขอหมานขอโชคขอลาภจากปู่ว่าปู่จะให้แนวทางตัวใดครับก็ฟังดีๆพิจารณาคักๆทุกคำเว้าคำจาของปู่มีเนี่ย รางวัลครับผมสำหรับตัวเลขปู่ลี่นะครับFC ก็ฟังดีๆเอาครับปู่ก็เทิง17เทิง970ก็เทิง9977ครับ FC ก็ฟังดีๆครับ ฟังซอยกันพิจารณาซอยกันนะครับว่าปู่เน้นตัวใดพิจารณาตัวใดครับฟังดีๆพิจารณาครับก่อนจะลงทุนครับเพื่อว่าเป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวแอดยิมครับพาขึ้นหอถวายปู่ครับเพื่อครับเอาปัจจัยของพ่อแม่น้องขึ้นถวายปู่ให้เพื่อได้โชคได้หมานได้โชคได้ลาภนำกันสำหรับFC ที่ฝากปัจจัยมาช่วง เช้านี้ครับแอดยิมก็ยังบ่ได้ขึ้นให้นะครับเด้อยังบ่ได้จดรายชื่อครับผมก็เป็นมือรุ่นครับเป็นมือถัดไปอีกครับเพราะว่าเสียช่วงมาเปื้อบจะขึ้นปั๊บก็คือเป็นไปบ่ได้ครับเพราะว่าแอดยิมก็เทิงถ่ายคลิปนะครับเทิงจะมาจดรายชื่อ พ่อแม่พี่น้องครับก็เห็นใจกันเนี่ยครับผมก็ตามมือเป็นมือเป็นมือไปครับส่งมื้อนี้กับมื้ออื่นมื้อรุ่นครับค่อยได้ขึ้นถวายให้เนาะครับเนาะบ่แม่นว่าส่งมาปั๊บแอดก็สิขึ้นปั๊บบ่ได้ครับเพราะว่าส่วนว่าเพราะว่าเครื่องโทรศัพท์ของแอดก็ถ่ายคลิปอยู่ครับผมครับผมเสร็จจากการถ่ายคลิปทำธุระของแอดยิมเสร็จแล้วถึงจะได้เบิ่งรายชื่อให้ครับก็ขอให้ FC เข้าใจนะครับเด้อครับก็ขอขอบบุญขอบคุณ FC สายบุญทุกๆท่านครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเข้ามาครับเป็นกำลังใจให้ทางช่องครับผมเพื่อว่าเป็นการเสียเวลาติดตามคำบอกคำจาของปู่ครับ สวัสดีครับแม่ครูสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะหวัดดีสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะ ค่ะที่ FC กำลังติดตาม ค่ะมื้อนี้ก็คือไปทำบุญมานะคะ ยอดผ้าป่าที่วัดป่าบ้านเมือดนะคะ หรือฉายาปู่เททอง ได้ยอดที่ 130,777 บาทนะคะ
ครับผม
130777 บ่
ครับ
แม่นบ่อั่น
130777
เป็นเลขเจ็ดสามตัว
แม่นค่ะแม่นเจ็ดสามตัว
ครับผม
ค่ะเพราะว่าปู่เลาให้อั่นแม่ครูไปเพิ่ม97 97บาทค่ะ บ่รู้จักว่ายอดสิเท่าใดเนาะแต่ว่าปู่ว่าเอาจกใส่97บาทนี้ซั้น97เพิ่นเลยรวมลงก็คือลงตัว777จั่งซี้นะค่ะ
ครับ ครับผม
ค่ะนี่ล่ะพินิจพิจารณาเบิ่งหรือว่าผู้ใดอยากไปเสี่ยงเป็นอาหารกลางวันมื้อนี้ก็ลองเบิ่งเนาะค่ะ
ครับผม
ค่ะซื้อง่ายอยู่ดอกเพราะว่าบ่ได้กลับ <laughs> สิกลับ37เลขเจ็ดสาม
อือ
พิมพ์
ตัว ค่ะ
เอา
เออ
พิมพ์
เออ13777ส่ำบ้านเลขที่แม่ครูล่ะค่ะบ้านหลังใหม่ก็ 377กับ11
โอ้
377กับ11นะคะ
สามแม่นค่ะเพราะว่าเลขสามตัวเลขสามว่าซั่นเลขเจ็ดสามตัว <laughs> ก็เป็น377พอดีเนาะแม่ครู
บ้านหลังใหม่ อืม อืม อันนี้เพิ่นฝากมานะคะเพิ่นร่วมบุญมา ขอพรองค์ปู่ขึ้นพานถวายปู่ว่าซั่นว่า นางอัมพรสูตรชัยและครอบครัวนะคะพร้อมครอบครัวขอถวายปู่ตาสาดหนึ่งผืนรวมทำบุญ500นะคะพร้อมมาลัยเก้าพวงเพื่อสักการะบูชากราบไหว้เนาะค่ะ
อันนี้แม่ครู
นี่ล่ะค่ะ ค่ะเอาเพิ่นนั้นมาอย่างดีๆเลยเพิ่นส่งมาได้รับแล้วเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวเอาขึ้นให้
อ๋อที่
ครับผม
ค่ะ
อันนี้เพิ่นฝากมาทาง
ค่ะ
นางกระต่ายค่ะ
อืม อืมโอ้อันนี้
ในซ่องค่ะ
นางกัน อิหยังว่ากันสกรบ่
กันสากรค่ะ
กันสกรนนทสิรินะคะนนทสิริค่ะเพิ่นร่วมบุญมา500บาทสาธุค่ะขอขอบบุญขอบคุณฝากมานำนางตายเนาะนางกระต่ายเนาะค่ะ
นน ค่ะ
ค่ะอันนี้ก็คือนางประภัสสรเดชศักดิพลเนาะค่ะเดชศักดิ์แม่นบ่เดชศักดิพลบ่
ค่ะ
วันเกิดนะคะวันเกิดเพิ่นขอพร
เดือน 10
นำปู่เนาะค่ะทำบุญถวายปู่990 ให้วัน100เอก100ยิ้ม100นาคน้อย100นะคะ
10บาท
ค่ะ ยิ้ม
ครับขอบคุณครับ
วันเอก
ค่ะขอบคุณค่ะ
นาคน้อยค่ะ ค่ะเพิ่นร่วมบุญมานะคะ ขอถูกหวยเด้อปู่ว่าซั่นว่าเดี๋ยวปู่ <laughs> ค่ะ
<chuckles>
ค่ะขอขอบบุญขอบคุณ FC หลายๆนะคะทั่วโลกค่ะที่ร่วมบุญมาขอให้เพิ่นมีโชคมีลาภมีโชคมีหมานสุขภาพแข็งแรงเด้อค่ะเด้อมื้ออื่นขอให้ร่ำรวยไปนำกันนะคะตัวเลขที่ปู่เว้าก็ขอให้ออกเนาะค่ะ
ค่ะ
สิ่งที่เราซื้อได้ว่าทั่วไป ค่ะลอตเตอรี่ก็มื้อนี้ก็มีขายเนาะค่ะคือมื้อเช้าก็ บ่แม่นว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่เนาะค่ะหรือว่าหลงงมงายก็ตามที่แม่ครูเห็นน่ะค่ะเพราะว่าถ้าเพิ่นว่ารอยพญานาคมันก็สิเป็นรอยแบบเดียวกันหมดเนาะค่ะเป็นรอยขึ้นหน้ารถน่ะค่ะบัดนี้แม่ครูก็เลย ถอยรถคันแดงออกมาเนาะค่ะเพราะว่าสิเอารถเตรียมไปทำบุญค่ะบัดนี้ก็เลยว่าโอ๊ยทางหน้ารถคือสิมีฝุ่นหลายแท้ซั้นแม่ครูว่าสิไปปัดออกเอ้ามันคือรอยอิหยังนี่ก็เลยช่อ3นิ้วนี่ล่ะ4 3นิ้วรึ4นิ้วนี่ล่ะค่ะอยู่หน้ารถปู่เลยค่ะ
ค่ะ
ให้ไว้อยู่กระจกหน้ากระจกมันสิมีรอยบ่มีหม้องเลื่อยเดะมันมีรอยขึ้นแล้วก็บ่แล้วก็มีศูนย์อยู่หั้น
เนาะมันก็ว่าอยู่ มีแต่อยู่แถวหน้าซื้อแถวหน้า
เออเพิ่นอาจจะปรากฏให้เห็นให้เราเอะใจก็บ่แน่รึสิว่าเพราะว่าเมื่อคืนแม่ครูฝันดีแม่ครู
ค่ะ แต่เห็นเป็นเลขเด้อค่ะแม่ครูอยู่ในหั้นน่ะเป็นรอย FC เขาก็เห็นเป็นเลขอยู่ค่ะ
แต่ว่าแม่ครูก็ฝันเนาะค่ะเมื่อคืนนี้ก็คือจั่งมีแนวแบบว่าคือจั่งเพิ่นเป็นงานนี่ล่ะค่ะเป็นงานใหญ่คือแห่จั่งซี้คือเราแห่งานบวชจั่งซี้น่ะค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วก็มีนางรำบัดนี้มีแต่ผู้หน้าตาสดชื่นแจ่มใสคนหลายหลายบัดนี้คือยินดีปรีดาคือจั่งงานอิหยังนี่ล่ะบัดนี้แม่ครูก็เลยคือร้องขึ้นมาแต่ว่าก็เป็นปู่หั้นล่ะ
ค่ะ
บอกว่าพระ99เด้อพระ 99
พระ 99
ว่าพระ99นี่ล่ะ
99
ร้องขึ้น99เพราะว่าแม่ครูก็อธิษฐานก่อนสินอนเมื่อคืนนี้เนาะค่ะไปจุดธูปวันพระค่ะอยู่ศาล
พระ99
ค่ะอยู่ศาลก็เลยว่าปู่เอ๊ยมาบอกเป็นโตเป็นตอนให้แหน่ให้มันได้ให้ได้ให้เว้าให้ลูกให้หลานฟังให้เพิ่นได้เฮ็ดได้กินได้ทานนำอันนี้แม่ครูก็ฝันแบบนี้นะคะจักสิแม่นบ่แม่นจักสิคิ้วบ่คิ้วอันนี้เราก็บ่รู้เนาะค่ะ
ครับผม
แต่ว่าเราก็ให้เป็นแนวทางค่ะให้เป็นแนวทาง FC พิจารณาเบิ่งว่ามันสิตรงกับของเจ้าของบ่หลังจากฝันแล้วเนาะค่ะยามมื้อเช้ากลับมายังว่ารถคันนี้มันคือจั่งมีรอยพญานาควืนขึ้นน่ะเวียนขึ้นนะ
แต่ว่ามื้อนั้นปู่ว่า อันจำได้บ่อีนางก้อยบวชพระมื้อนั้นมีพระที่บวชน่ะจักองค์พระที่บวชพระนั่นไหมค่ะที่บวชให้เพิ่นน่ะไหมค่ะมี17องค์
อืม
ที่เพิ่นบวชให้มื้อนั้น
พระมาร่วมบวชกองบวชนั่นล่ะ
แม่นค่ะ แม่นค่ะ
พระสวดพระหยังรวมหมดน่ะเป็น17องค์ค่ะแม่นแล้วก็รถคันนี้ก็บ่แน่บ่รู้เราบ่คิดพ้อแม่นบ่
อืม 71 <chuckles> อืม
บ่ พระเพิ่นก็ขี่รถคันนี้ล่ะ
แม่นค่ะ
ไปบวชน่ะ
นาคขี่คันนี้
เออนาคก็แม่นนาคก็ตอนบวชนาคตอนแห่ไปนั่นแหม
แห่นาคค่ะเห็นบ่ค่ะแม่ครูเห็นรอยพญานาคบ่บัดนี้
โอ๊ยแม่นๆค่ะแม่ เออรอยพญานาคแม่นแล้ว <laughs> แม่ครูลืมแล้วเดะค่ะปกติฮอดบ่เอา 7117 เอา 70 หลาย
มาเตือนเราให้ อย่าลืมเนาะ บัดนี้ แม่ครูจำได้บ่มื้อเช้านี้ปู่ยัดใส่กระเป๋าเลย
เพราะว่าแม่นอันนั้นนะค่ะว่าแม่นมันออกแล้วนั่นนะความคิดเจ้าของก็มักตั้งแต่70 70 90จั่งซี้ 99แม่ครูซื้อไว้แต่บ่ได้เว้าว่า17
<chuckles> ค่ะ
17ปู่ก็เว้าเรื่อยอยู่แต่ว่าเจ้าก็บ่ใส่ใจแต่ว่าปู่ก็สิว่าอั่นเลาเลยมาย้ำก็บ่จักรอยใหญ่อีหลีเดะค่ะขนาดเบิ่งยามมื้อเช้าเนาะไฟมันส่องไอ้วันก็มาบ่ทันเห็นละ
ค่ะ ส่งให้ FC ในกลุ่มแม่ครูถ่ายให้
เออแม่นแม่ถ่ายเออแม่ถ่ายลงอั่นกลุ่มเพิ่นเห็นอยู่แม่นบ่
ค่ะ ค่ะส่งสู่กลุ่มเลย
ผู้ลางคนก็เห็นเป็นตัวเลขนั่นล่ะแต่ว่าก็แล้วแต่โชคไผโชคมันเนาะค่ะแม่ครูเห็นจั่งซี้ก็เลยนำมาเว้าให้ฟัง
เออแม่ครูส่งให้
ค่ะนำมาเว้าหาเพื่อเราสิได้โชคได้ลาภห่างที่เราลืมเราบ่เอะใจเลขรถปู่นี่2071 นะคะ2071พากันซื้อแต่7007
71
71บ่ซื้อตายอันแล
<chuckles> มื้อเช้าก็ออกเด้อค่ะสามตัวเลยค่ะ 217
ออกมา เออถ้าสามตัว เพราะว่าส่วนมากรถปู่หรือว่าอิหยังก็ตามมันสิมีแปลกๆมันสิออกเลข
แม่นค่ะ
ทุกสิ่งทุกอย่างมันสิมีแนวมาอยู่นั่นล่ะนี่ล่ะเราก็บ่ได้
พากันเอาแต่ 19แท้ปู่ก็สิว่าตั่ว
19 90มื้อนั้นล่ะ <chuckles> ทุ่ม
<laughs> อย่าได้เบิ่งก่อนนะติ <laughs>
นี่ล่ะเนาะ ปู่ก็บ่มีแนวสิเฮ็ดเพิ่นก็เฮ็ดได้แค่นั้นเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็บ่มีตัวตนแต่ว่าถามว่าเพิ่นก็สิสิงนำอันนั้นนี้มามันก็เลยเป็นรอยตามที่แม่ครูว่าไปเห็นอยู่วัดนั้นวัดนี้ว่ารอยพญานาคก็รอยเดียวกันล่ะค่ะก็เลยมาเปรียบเทียบเออแม่นรอยอิหยังคันว่ารอยอื่นก็บ่พอสิแม่นแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ แม่นค่ะ แต่ก็แปลก
บ่อื่นก็บ่เปลี่ยนเดะไปเปลี่ยนแต่หม้องทางหน้า
แม่นค่ะ เป็นหยังคือมาเป็นมื้อวันที่15
เออมื้อวันที่15มื้อวันศีลใหญ่น่ะวันศีลใหญ่พอดีแม่ครูก็ฝันดีพร้อมแสดงว่าปู่เพิ่นมาเสริมสร้างบารมีเนาะค่ะเพิ่นก็อาจสิมาจำศีลมาหาปู่อยู่นี่เพิ่นก็สิเฝ้าบ้านอยู่นี่เฝ้าบ้านเลขที่570อยู่นี่
อืม
<laughs> นั่นล่ะพินิจพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อบัดนี้ก็สินิมนต์ปู่ค่ะเออลืมเว้าอย่าฟ้าว
<laughs>
<laughs> รอเสี่ยจวนค่ะเสี่ยจวนมามื้อนี้เด้อค่ะเด้อรอติดตามค่ะจักหน่อยค่ะรอเสี่ยจวนเดี๋ยวแม่ครูเว้าจบก็แม่นเสี่ยจวนมานั่นล่ะเนาะค่ะเนาะ
ครับ ครับ
ค่ะเสี่ยจวนกำลังเดินทางมาเด้อค่ะเด้อบอกเพิ่นไว้แต่เพิ่นบ่รู้จัก <laughs> สิว่าเสี่ยจวนคือบ่เห็นมา
เพราะว่ารู้ว่าวันที่15นี่
อืม
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้ก็ขอ FC ทุกท่านครับสุขๆมันๆกับตัวเลขความฝันของแม่ครูครับก็คือ99นะครับเด้อ99สวัสดีครับ
ไอ้นั่นวันที่15อย่าลืม